สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้นำบทความของคุณ Vex King นะครับมาพูดคุยกัน เขาบอกว่าการผัดวันประกันพรุ่งนะครับมันเป็นนิสัยครับ ถ้างานที่ต้องทำดูยากเย็นเกินไป จนไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับ คุณก็จะเลื่อนซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็เลือกทำสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจ เพราะเห็นว่าน่าพึงพอใจกว่าแล้วก็สบายกว่านั่นเองครับ ซึ่งการปราบนิสัยนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ถ้าอยากทำให้สิ่งที่ฝันไว้เนี่ยเป็นจริงฮะจงรีบทำก่อนที่ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยนะครับจะลอบสังหารความฝันของคุณนั่นเองครับ ซึ่งคุณเว็กซ์คิงนะครับเขาบอกว่าพฤติกรรมของการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมีลักษณะดังนี้นะครับก็คือการเลื่อนไปทำวันอื่น หรือว่าเลื่อนจนนาทีสุดท้ายครับทำงานที่ไม่เร่งด่วนก่อนงานเร่งด่วนครับทำอย่างอื่นเบี่ยงเบนความสนใจก่อน หรือว่าขณะทำงานสำคัญนั่นเองครับเผชิญหน้าเฉพาะตอนหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วบ่นว่าไม่มีเวลาทำหรือแม้กระทั่งรอจนถึงเวลาเหมาะหรือว่าอยู่ในอารมณ์ที่จะทำนะครับและสุดท้ายครับทำงานไม่เสร็จเลยสักอย่างนั่นเองครับซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็อาจจะมีหลายท่านเป็นอยู่นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาวิธีกำจัดมันกันนะครับคุณเว็กซ์คิงนะครับก็บอกว่านักผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมักหลีกเลี่ยงการลงมือทำครับบางคนเนี่ยทำสิ่งนอกเหนือจากสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นเองครับอย่างเช่นเวลาพิมพ์เรียงความให้ทันกำหนดส่งนักผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยนะครับอาจจะเล่นอินเทอร์เน็ตจนเสียเวลาอันมีค่านั่นเองครับซึ่งเรานะครับไม่เพียงแต่จะผัดวันประกันพรุ่งกับงานเล็กๆเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับซึ่งคุณมันโครมนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับซึ่งคุณมันโครมนะครับเขาได้มาขอคำปรึกษาจากคุณโทนี่นะครับซึ่งคุณโทนี่นะเขาเป็นเพื่อนของคุณเว็กซ์คิงนะครับซึ่งนิสัยของคุณมันโครมเนี่ยนะเขาเป็นคนที่กลัวไม่ยอมออกจาก comfort zone และคิดมากจนเกินเหตุนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่พบได้บ่อยในตัวนักผัดวันประกันพรุ่งนะครับซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ยากนั่นเองครับส่วนเรื่องของคุณมันโครมเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เขามาขอให้โทนี่ช่วยให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายครับการก่อตั้งธุรกิจของตัวเองเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริงๆนะครับและจำเป็นต้องเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยเข้าแลกครับนั่นหมายความว่าเขาจะต้องออกจากงานที่ทำอยู่ครับคุณมันโครมเนี่ยครับกลัวสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจได้ครับนั่นก็คือเขาจะทำรายได้เป็นกอบเป็นกำจากไอเดียธุรกิจของตัวเองได้อย่างไรนั่นเองครับเขาขาดความเชื่อมั่นสงสัยในความสามารถของตัวเองและไม่อยากรู้สึกอึดอัดครับที่จะต้องแลกกับชีวิตที่เป็นอยู่ซึ่งเขาเนี่ยนะครับบอกตัวเองว่าไม่มองโลกตามความเป็นจริงจึงไม่ได้ไล่ตามความฝันนั่นเองครับหลังจากที่คุณโทนี่นะครับช่วยให้คุณมันโครมเนี่ยอยู่ในเส้นทางที่จะก่อตั้งธุรกิจแล้วนะครับคุณมันโครมนะครับก็โน้มน้าวตัวเองให้เชื่อว่ายังมีข้อมูลไม่เพียงพอครับเขาต้องหาข้อมูลมากกว่านี้ซึ่งต้องใช้เวลานานมากนะครับเขาเชื่ออย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยกลัวความผิดพลาดอย่างที่กล่าวไว้นั่นแหละครับซึ่งการหาข้อมูลเนี่ยนะครับย่อมเป็นเรื่องสำคัญหากตั้งใจจะก่อตั้งธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจของเขาก็สมเหตุสมผลเหมือนกันนะครับซึ่งปัญหาเนี่ยนะครับอยู่ที่ว่า เขามีข้อมูลทุกอย่างที่ต้องการแล้วครับเขาใช้ความจำเป็นที่จินตนาการขึ้นมาเพื่อหาเรื่องเลื่อนการลงมือทำออกไปนั่นเองครับคุณมันโครมเนี่ยกระตือรือร้นอยากก่อตั้งธุรกิจครับและเชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเพิ่มคุณค่าให้กับโลกแต่น่าเศร้านะครับที่เขาขาดความมั่นใจที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วก็เริ่มลงมือทำนั่นเองครับซึ่งหลังจากที่เขาใช้เวลาหลายเดือนนะครับเพื่อหารายละเอียดข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับแผนการของเขาแล้วเนี่ยคุณมันโครมนะครับก็สรุปว่าความคิดของเขาเนี่ยไร้ความสามารถครับและพยายามโน้มน้าวตัวเองให้ล้มเลิกแผนการซะดื้อๆนะครับและคุณโทนี่นะครับหลังจากที่ได้ยินคุณมันโครมพูดเนี่ยเขาก็รู้สึกช็อกมากนะครับเพราะเขาเห็นว่าไอเดียของมันโครมเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากครับและเขาก็เอาจริงด้วยนะครับแต่เรื่องเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยคุณมันโครมเนี่ยก็ถูกให้ออกจากงานแทนที่จะหางานใหม่ทำนะครับคุณมันโครมเนี่ยครับเอาเงินที่ได้หลังจากถูกให้ออกจากงานเนี่ยไปใช้กับไอเดียธุรกิจที่เขาหาข้อมูลไว้ละเอียดครบแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเขาไม่มีทางเลือกครับนอกจากจะทำให้สำเร็จเพราะต้องมีรายได้เลี้ยงชีพนั่นเองครับและเมื่อมีเงินใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยนะครับและไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเนี่ยคุณมันโครมเนี่ยก็ลงมือทำในที่สุดครับและท้ายที่สุดเนี่ยธุรกิจก็ประสบความสำเร็จได้ครับถ้าเขาไม่ได้ถูกให้ออกจากงานและไม่ได้รับเงินส่วนนี้นะครับก็อาจจะไม่มีวันก่อตั้งธุรกิจเลยนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยคุณมันโครมถึงได้รู้ว่าความกลัวเนี่ยเป็นตัวฉุดรั้งเขาครับและอยากให้ตัวเองเนี่ยก่อตั้งธุรกิจสำเร็จเร็วกว่านี้นั่นเองครับซึ่งจากเรื่องราวของคุณมันโครมนะครับคุณเว็กซ์คิงเนี่ยเขาก็นึกถึงคำกล่าวที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องคิดออกทั้งหมดครับเพราะยิ่งคิดเนี่ยคุณก็ยิ่งผัดวันประกันพรุ่งและกลัวการก้าวไปข้างหน้าครับจงกล้าหาญและเริ่มเดี๋ยวนี้ต่อให้เป็นก้าวเล็กๆก็ตามครับลุยเลยอันนี้ก็เป็นคำที่เด็ดเหมือนกันนะครับต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าเวลารู้ตัวว่ากำลังผัดวันประกันพรุ่งนะครับคุณต้องปรับกลยุทธ์เสียใหม่ครับก็ให้ผ่านไปได้การทำเป้าหมายเล็กน้อยอย่างเช่นเขียนรายงานให้เสร็จนั่นเป็นเรื่องง่ายมากนะครับแต่จะท้าทายกว่าครับถ้าคุณทำเป้าหมายใหญ่กว่าสำเร็จอย่างเช่นนะครับสร้างธุรกิจออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับและนี่ก็เป็นบทความของคุณเว็กซ์คิงนะครับในเรื่องของการกำจัดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man เนี่ยขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ